สำหรับวันนี้เองเป็นการประกวดในปี 2023 ซึ่งมีผลงานส่งเข้าประกวดมากกว่า 120 ชิ้น มีทั้งนิสิตนักศึกษามากกว่า 70 ชิ้น แล้วก็บริษัทห้างร้าน วิสาหกิจชุมชนมากกว่า 50 ชิ้น ความสำเร็จค่อนข้างมาก แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ ค่อนข้างดี แล้วก็ผมคิดว่าประเทศไทยถึงเวลาที่จะต้องปรับเปลี่ยน นวัตกรรมต่างๆ เพื่อมาสร้างผลผลิตสร้างชิ้นงานสร้าง Product ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อย่างแท้จริงนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆครับ
ผลิตภัณฑ์ที่เราส่งเข้าประกวดนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ประเภทประหยัดพลังงานครับซึ่งตัวนี้เป็นล้ออลูมิเนียมนะครับของเราเนี่ยน้ำหนักจะเบากว่าล้อทั่วไปในท้องตลาดนะครับซึ่งพอมีน้ำหนักที่เบาเนี่ยเวลาเอาไปใส่กับรถยนต์นะครับจะทำให้น้ำหนักของรถยนต์เนี่ยน้อยลงนะครับซึ่งทำให้การใช้เชื้อเพลิงนะครับหรือว่าการขับขี่เนี่ยมีการประหยัดพลังงานมากขึ้นนะครับกว่าล้อทั่วๆไปครับจริงๆผมเชื่อว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ทางบริษัทของเราเนี่ยมีนโยบายอย่างชัดเจนนะครับในการสร้างสรรค์นวัตกรรมนะครับที่เป็นพลังงานสะอาดเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับดังนั้นเนี่ยผมอยากจะขอเชิญชวนนะครับทุกๆท่านเข้ามาร่วมประกวดกันนะครับช่วยกันทำให้โลกเรานะครับเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็โลกเราเนี่ยลดการ ใช้ CO2 emission นะครับแล้วก็ในอนาคตผมเชื่อว่าโลกเราก็จะเป็นโลกที่น่าอยู่ให้กับคนรุ่นถัดไปในอนาคตครับขอบคุณมากครับ
ทางบริษัทนะคะ รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างมากนะคะที่ปีนี้ทางบริษัทได้รับนะคะรางวัลซึ่งทรงคุณค่าและเป็นเกียรติมากนะคะ2รางวัลด้วยกันนะคะซึ่งก็สะท้อนให้ถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของบริษัทนะคะที่เริ่มต้นทำโครงการให้สอดคล้องกับ ตัวธีมนะคะหรือเป็นสโลแกนของบริษัทคือ Think Circular Think Sustainable มาตลอดนะคะซึ่งเป็นโครงการดีๆซึ่งเราสร้างจิตสำนึกนะคะแล้วก็สร้างความตระหนักรู้ให้กับสาธารณชนนะคะให้กับระบบการศึกษาเมืองไทยในการคัดแยกนะคะการเรียกเก็บขยะการจัดการกับขยะให้ถูกต้องนะคะแล้วก็สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อหม่อมหลวงคทาทองทองใหญ่นะครับหนึ่งในคณะกรรมการตัดสินการประกวด Thailand Green Design Award ปี 2023 ครับ ในฐานะคณะกรรมการตัดสินการประกวด Thailand Green Design Award นะครับก็เชิญชวนทุกท่านนะครับ สร้างสรรค์นะครับผลงานที่เป็นGreen Design นะครับเข้าสู่โครงการการประกวดในปีต่อไปนะครับ ซึ่งรับสมัครเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ
ก็สำหรับ Thailand Green Design Awards นะคะ ปีนี้ก็จัดต่อเนื่องกันมาเข้าสู่ปีที่ 10 แล้วนะคะ ก็มีรางวัลที่หลากหลายมากหลายหลาย category นะคะ แต่ว่าหนึ่งในรางวัลที่เชลี่อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ เข้ามาร่วมสมัครด้วยกันนะคะ ก็คือรางวัลที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์หรืออะไรก็ตามนะคะ ฝากส่งผลงานกันเข้ามาเยอะๆนะคะสำหรับปีหน้านะคะ ปี 2024 คิดว่าเทรนด์ของโลกที่เป็นผลิตภัณฑ์เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ยังไงก็ต้องมาแน่ๆค่ะ เราเริ่มมาก่อนนะคะ ก็น่าจะมีชัยเหนือคนอื่นนะคะ ส่งกันเข้ามาเยอะๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมจงรักวัชรินทร์รัตน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ขอเชิญชวนนะครับ ทุกท่านไม่ว่าจะเป็นนิสิตนักศึกษา นะวิสาหกิจชุมชน หรือบริษัทห้างร้านต่างๆ ส่งผลงานนวัตกรรมสร้างสรรค์ต่างๆ ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่ใช้ product อย่างไม่มีของเสียให้เสียของ หรือการประหยัดพลังงานต่างๆเนี่ยเข้าประกวด รางวัล TDGA Award ซึ่งเป็นรางวัล ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ให้ความสำคัญแล้วก็ร่วมมือกับสถาบันต่างๆ ในการมอบรางวัลที่ มีคุณค่าและก็รางวัลที่แสดงให้เห็นว่าผลงานของท่านเป็นผลงานที่กรีนเป็นผลงานที่ รีไซเคิลเป็นผลงานที่ประหยัดพลังงาน และจะทำให้ผลงานเหล่านี้มีคุณค่ามากขึ้น มีราคามากขึ้น ตลอดจนเป็นความภาคภูมิใจในความยิ่งใหญ่ของคนไทยที่มีผลงาน ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างยิ่ง แล้วก็สามารถที่จะใช้ในเรื่องของอาหารการกิน ในเรื่องของการดูแลสุขภาพ ตลอดจนใช้ในชีวิตประจำวัน เชิญชวนนะครับ แล้วก็มา ร่วมภาคภูมิใจกับความเป็นไทยที่เป็นผลงาน Green Award กันนะครับ